งานนี้ไม่ทน แบมแบมเดือดฟาดพวกอัพราคาบัตรลั่นน่ารังเกียจสกปรกทำเอาสะเทือนทั้งไทม์ไลน์ เรียกได้ว่าเป็นคอนเสิร์ตที่เหล่าอากาเซ่รอคอยสำหรับคอนเสิร์ต World Tour เดี่ยวครั้งแรกในชีวิต ของศิลปินเกาหลีสายเลือดไทยแบมแบมกันพิมุกหรือที่ทุกคนรู้จักกันในนามแบมแบม GOT7 งานนี้ทำเอาคลับตั้งหน้าตั้งตารอคอยกันอย่างใจจดใจจ่อเพื่อแย่งชิงการกดบัตรในครั้งนี้ แบมแบมฟาดคนอัพราคาบัตรลั่นน่ารังเกียจเมื่อวันที่ 10 กันยายน 2566 ด้านแบมแบมก็ได้ออกมาฟาดพวกอัพราคาบัตรลงบนทวิตเตอร์ส่วนตัว พร้อมระบุข้อความเอาไว้ว่าบัตรอัพ ขอให้ทุกคนอย่าไปสนับสนุนเลยนะครับ คนแบบนี้น่ารังเกียจ สกปรกที่สุดเอาความพยายามของคนอื่นทำมาหากินต่อมาช่วงเช้าของวันที่ 10 กันยายนทางต้นสังกัดของ แบมแบมก็ได้ออกมาประกาศว่าบัตรคอนเสิร์ตจำนวนมากกว่า 20,000 ใบทั้งบัตรนั่งและบัตรยืนโซเอา อย่างรวดเร็วซึ่งสร้างสถิติใหม่ให้กับแบมแบมกลายเป็นศิลปินเกาหลีชายเดี่ยวคนแรก ที่สามารถจัดคอนเสิร์ตในสเตเดียมกลางแจ้งที่เมืองไทยได้สำเร็จ ส่วนด้านแบมแบมเองก็ได้ออกมาโพสต์ขอบคุณแฟนๆ โดยระบุข้อความว่า The First SOLD OUT City is Bangkok for เครื่องหมายสี่เหลี่ยม Area 52 My First Concert and First Stadium Thank you to IGOT7 Thailand ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ มีกำลังใจและมีแรงที่จะทำสิ่งผมรักต่อไป ผมจะมั่นใจมากขึ้นและทำทุกอย่างให้ perfect ที่สุดนะครับ ขอบคุณที่ทำให้ฝันของผู้ชายคนนี้เป็นจริงนะครับ